กองทุนกีฬาจับมือไอคอนสยามจัดมหกรรมมวยไทย soft power Muaythai Festival สองพันยี่สิบสอง ที่ไอคอนสยามตั้งแต่วันที่ สาม ถึงวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยในวันที่ สาม ธันวาคม ดรสุปราณีคุปตาสา ผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ พร้อมกับแขกผู้มีเกียรติได้ร่วมพิธีเปิดสุดอลังการณริเวอร์พาร์คไอคอนสยาม โดยมีการแสดงสุดยิ่งใหญ่ตระการตา อาทิเช่น โชว์มวยไทย สาม ชุดการแสดงโชว์พลุไฟ และการแสดงจากเก่งทัชยะค่ะ นอกจากนี้ภายในงานยังจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รวมถึงนิทรรศการมวยไทยและยังมีการจัดแข่งขันมวยไทยชิงถ้วยพระราชทาน ในประเภทประชาชนชายหญิง และประเภทเยาวชนอายุไม่เกิน สิบแปด ปีชิงถ้วยไอคอนสยามอีกด้วยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะต้องขอบพระคุณนะคะสื่อมวลชนทุกๆคนนะคะที่มาเป็นสักขีพยานในวันนี้นะคะกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็คณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติคณะกรรมการบริหารการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะดรก้องศักดิ์ยอดมณีก็ฝากมานะคะว่าขอให้สื่อมวลชนช่วยกระจายข่าวนะคะว่าเราเนี่ยมีการจัดมวยไทยครั้งนี้คือมวยไทย soft power จริงๆแท้ๆเลยนะคะเพราะว่ามีทั้ง festival มีทั้ง fight แล้วก็ที่สำคัญมีแฟชั่นมี food ด้วยนะคะครบตามที่นโยบายรัฐบาลอยากจะให้มวยไทยเป็น soft power ชนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าทำอย่างไรให้เรามีแฟชั่นมวยไทยออกไปนอกประเทศนะคะแล้วก็ที่สำคัญเป็นข่าวที่น่ายินดีนะคะว่าทาง ไอ โอ ซี หรือ International Olympic Committee นะคะก็อนุญาตให้มีการตัดต่อทุกอย่างนะคะแล้วก็ไปถ่ายทอดในช่องของ ไอ โอ ซี ในเร็วๆนี้ค่ะวันที่สี่นะคะจะเป็นเรื่องของการแข่งขันนะคะมวยไทยเยาวชนนะคะซึ่งจะเป็นเน้นอะไรคะก็คือเน้นการขับเคลื่อนของ ไอ โอ ซี ที่เราอยากจะเข้าสู่เอเชียนเกมแล้วก็โอลิมปิกเกมตอนนี้เราเข้าสู่ยูโรเปียนเกมแล้วนะคะก็ถามว่าทำไมก็คือว่ามวยไทยต้องมีเครื่องป้องกันสำหรับเด็กๆนะคะพรุ่งนี้เราจะทำให้ดูก่อนว่าเครื่องป้องกันสำหรับเด็กๆเป็นอย่างไรยังไงนะคะก็ขอให้ติดตามค่ะส่วนวันที่ห้านะคะก็จะเป็นลักษณะของมวยไทยที่เรียกว่า Royal World Cup ก็คือทางซาอุดีอาระเบียนะคะโดยเจ้าชายก็คือ Prince ฟาฮัดนะคะนำนักกีฬาของซาอุดีอาระเบียมาในวันที่ห้าส่วนแล้วก็ในขณะเดียวกัน ยู เอ อี นะคะก็มีคุณทาเรกนะคะก็คือ His Excellency ทาเรกนะคะมาเองก็พานักกีฬาของ ยู เอ อี มานะคะแล้วก็ของมาเลเซียโดย มงกุฎราชกุมารของมาเลเซียนะคะเพราะฉะนั้น Royal World Cup เนี่ยก็จะมาพร้อมนักกีฬาแล้วก็ทางราชวงศ์ของต่างประเทศที่ได้จัดมวยไทยเรียบร้อยแล้วก็มาชิงแชมป์ที่นี่ค่ะ